เจาะลึกตัวละครเนมอร์และอควาแมนเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ทั้งสองตัวละครนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน comic โดยเนมอร์นะครับปรากฏตัวในปี 1939 ซึ่งเนมอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่าแก่ที่สุดของมาเวลตัวหนึ่งเลยนะครับตัดภาพมาที่อควาแมนของฝั่ง DC นะครับตัวละครนี้นะครับปรากฏตัวในปี 1941 ครับเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนมอร์เนี่ยตัวละครเนี่ยมีอายุมากกว่าถึง 2 ปีครับแต่ว่าอควาแมนเนี่ยดันมีชื่อเสียงก่อนนั่นเองครับว่าด้วยเรื่องความเหมือนนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นราชาแห่งเมืองใต้น้ำทั้งคู่ และไม่ใช่ชาวแอตแลนติสสายเลือดแท้ทั้งสองคนครับโดยพวกเขาเนี่ยเป็นลูกครึ่งมนุษย์และชาวใต้บาดาลเหมือนกันตามข้อมูลที่อ้างอิงจาก comics นะครับแต่ในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยเนมอร์จะมีจุดกำเนิดแตกต่างกับใน comic ตามที่ดัดแปลงของฝั่งภาพยนตร์นะครับโดยจุดกำเนิดของเนมอร์เนี่ยตาม comics แล้วเนี่ยเป็นลูกครึ่งของกัปตันเรือเลโอนาร์ดแมคเคนซี่และเจ้าหญิงเฟนจากแอตแลนติสครับส่วนทางด้านอควาแมนเนี่ยพ่อของเขาเป็นผู้ดูแลประภาคารที่ชื่อทอมเคอรี่และส่วนแม่ของเขานะครับก็คือแอตแลนนาราชินีแห่งแอตแลนติสครับมาดูทางด้านนิสัยกันนะครับเริ่มที่เนมอร์เนี่ยเขาเนี่ยจะมีนิสัยที่รักชาวเมืองมากๆไม่ว่าจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยชาวเมืองต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกนั่นเองฮะเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชาวเมืองใต้น้ำของเขาต้องมาก่อนและต้องอยู่รอดครับทำให้บางครั้งเนี่ยเนมอร์บางทีดูมีความเป็นตัวร้ายในหลายๆครั้งครับกลับกันมาที่อควาแมนนะฮะตัวละครนี้เรียกได้ว่ารักชาวโลกและชาวแอตแลนติสมากๆถึงขนาดที่ว่าชาวแอตแลนติสกับชาวโลกเนี่ยจะมีปัญหาอะไรกันอควาแมนเนี่ยนะครับมักจะเลือกหาทางลงแบบสันติวิธีและให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดสันติกันโดยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังและเกิดการสูญเสียครับในส่วนของพลังนะครับทั้งสองตัวละครนี้มีความคล้ายกันมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตได้ทั้งบกและน้ำมองเห็นได้ดีในที่มืดมีความแข็งแกร่งและพละกำลังความเร็วที่เหนือมนุษย์เรียกได้ว่า2ตัวละครนี้เนี่ยมีความคล้ายกันมากๆเลยนะครับแต่แตกต่างกันที่ว่าเนมอร์เนี่ยมีความเป็น anti-hero สูงกว่าเขาเนี่ยจะใช้พลังคอยปกป้องชาวเมืองใต้บาดาลในทุกวิถีทางกลับกันครับอควาแมนเนี่ยจะมีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่สูงกว่าใฝ่หาสันติและคอยปกป้องโลกมากกว่านั่นเองครับ